สวัสดีครับคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูแผนที่ใหม่ของเกม PUBG Mobile เป็นแผนที่ที่มีชื่อว่า karakin ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนสดๆร้อนๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นแผนที่ที่น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะงั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แล้วก็นี่ครับ <laughs> ไกด์ของเราในวันนี้นั่นก็คือลุงตู้นั่นเองนะครับ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปลุยแผนที่นี้นะครับ โอเค ไปครับคุณผู้ชม เรามาเล่นแผนที่ karakin แผนที่ใหม่ล่าสุดนี่ครับคุณผู้ชม เป็นแผนที่เลยนะครับ มันไม่ใช่โหมดนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโหมดนะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ มันคือแผนที่ ที่ 6 ในเกม PUBG Mobile นะครับคุณผู้ชม เอาละเราไปลุยกันเลยครับ โอ้ย สัตว์เทพ แล้ว โอ้โห ปล่อยพลัง <laughs> ปล่อยพลังสร้างเกาะขึ้นมาหนึ่งเกาะ บ้าไปแล้ว สุดยอดเลยครับ อ๋อ รู้สึกว่ารูปแบบการเล่นนะครับ จะเหมือนกับที่เราเห็นในเซิร์ฟ beta นั่นก็คือต้องใช้ทองนะครับ ในการซื้ออาวุธ และเราต้องทำการหาทองขุดทองอะไรอย่างนี้นะครับ แผนที่นี้เนี่ยจะเป็นแผนที่แห่งการล่าทองล่าสมบัติ <laughs> หน้าก็กลายเป็นหน้าตีเหมือนเดิมเนาะ จะมีไปทำไมเนี่ยหมดแต่งหน้าเนี่ย แล้วตอนนี้เราอยู่บนหลังของสัตว์เทพนะครับคุณผู้ชม
飞机很快就要起飞了，
ตัวเป็นเต่าใช่ไหมเนี่ย
各位特种兵请准备。
นี่ไง โอ้ย ขี่เต่ามาเลยอะ นี่ครับ เกาะ karakin อยู่ข้างหน้า ก่อนอื่นฝากด้วยนะครับสำหรับร้าน Goldentermgame เป็นร้านเติม UC ที่ถูกและก็คุ้มมากๆ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นแพ็ครวมมิตรพิชิตใจเธอ ที่ถูกที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีจุดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมืองทองนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปได้ ซึ่งทองน่าจะเยอะมากๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ยขับเคลื่อนได้ด้วยเงินนะครับ สำหรับแผนที่นี้ ไปครับคุณผู้ชมลุยกันเลย เดี๋ยวผมจะลงตรงจุดที่เขาว่ากันว่ามีการซ่อนทองตรงจุดนี้นะครับ นี่ตรงจุดนี้เลยโห จะมีทองให้เก็บเยอะแค่ไหนครับเนี่ยตรงจุดนี้ เยอะอ้าวไม่มีอะไรเลย <laughs> ทองอยู่บนโกดังนะครับ เยอะมาก โอเคนี่ครับ เราต้องซื้อปืนจากร้านค้าอย่างนี้นะครับ ปืนเต็มเลยอ่ะ เอา M4 ก่อนแล้วกัน เอาบอทไปไหนละ โหบอททอง340ทำไมทองในเยอะจังเลยอ่ะ ขอบคุณครับ เอ้ย หายเกือบตาย โอ้ยทุกอย่างต้องใช้เงินนะครับคุณผู้ชม มันลำบากมากเลยอ่ะ โหยา โอ้ยจะใช้ยาก็ต้องซื้อ เกือบตายครับ มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอเคตอนนี้เรามี320นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเป็น สโคปก่อนเลยครับนี่ครับ แมกกาซีน ตังหมดครับ <laughs> โคตรเปลือง เหลือ60ซื้อกระสุนนะครับ นี่ครับกระสุนใช้20ทองเลย หายไปแล้ว โอเค ได้เวลาที่เราต้องเข้าไปในจุดนี้แล้วโดยการใช้ระเบิด ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นคือระเบิดแบบติดผนังแบบนี้นะครับ นี่ครับ วางไปติดอย่างนี้เลย ตื้อดื้อดื้อตูมโอเค นี่ครับเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ใช้ในการซ่อนทองนะครับของแผนที่นี้เรียกว่าทองเยอะมากๆดูดิ มีทองข้างในนี้ด้วย แต่เก็บไม่ได้ ต้องเก็บตามพื้นเอาแบบนี้ โอ้โหอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมดูดิ เยอะมาก รวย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  แต่จริงในเวอร์ชัน PC เนี่ยมันจะเยอะกว่านี้นะครับ แค่นี้เหรอ ได้มาเท่าไหร่530ได้อยู่ โหตอนนี้วงบีบแล้วครับ โอเคเราจะซื้อเป็นชุดเกาะเลยกัน โอ้โห เกาะ3ใช้480เอาเลเวล2ก็พอครับจังหวะนี้ จ้า หมดตูดจ้า โอ้โห นี่ครับทรัพยากรมีจำกัดนะครับคุณผู้ชม ทองไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆเลย เรียบร้อยมาดูซิว่าเขาจะมีทองเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับคนนี้ แต่ที่แน่มีหมวก3x6โอ้ย ของโคตรเยอะเกาะ3ด้วย ขอบคุณครับ ขอชุดเลย <laughs> ชุดกระต่ายน่ารักมาก รวยมากครับตอนนี้ ทอง 2,500 <laughs> นี่ไปขุดทองมาหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โหอย่างรวย ซื้ออะไรดีวะเนี่ย ตอนนี้เกาะ3เหลือครึ่งนึงผมว่าซื้อเกาะ3ก่อนเลยแล้วกันครับเอามาเปลี่ยนนะครับ เอายามาครับ โอเค ขอซื้อสไนมาก่อนเลยครับจังหวะนี้ โอ้ย RPG เราลองใช้ RPG ดูนะครับ มาสัก โอ้ <laughs> ใส่ได้แค่แบบลูกเดียวอ่ะ โอ้เสียดายนะครับ มันใส่มากกว่า1ลูกไม่ได้นะครับมันถือมากกว่า1อันไม่ได้อ่ะ คือใช้แล้วทิ้งเลยนะครับสำหรับ RPG อันนี้ โอ้ โอเค เรียบร้อย เฮ้ยอะไรเนี่ย มีรถแบบใหม่ด้วย รถอะไรวะเนี่ย ขับได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้าครับ โอ้เผลอแป๊บเดียวคนเหลือกระติ้วเดียวแล้วนะครับ อยู่บนเขานะเนี่ย รถไก่ ทำอะไรได้อะ ต้องใช้ 7,000 ทองในการซื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมอยากลองใช้ RPG มากเลยตอนนี้ <laughs> เต็มหน้าเลย <laughs> ยางโหด เอาว่ะ ทีเดียวตาย โหไม่ธรรมดาว่ะ สำหรับ RPG ที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ใช้แล้วทิ้ง <laughs> บ้าไปแล้ว มีกี่ทองโอ้โห 3,000 ขอบคุณครับ ตอนนี้ทองเรามีเท่าไหร่วะเนี่ย 3,900 เหลือแค่คนเดียวนะครับ เฮ้ย มีฮอ คืออะไรเนี่ย มีฮอมารับนะครับ คือถ้าขึ้นฮอได้นี่น่าจะชนะหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ดูก่อน หมายความว่าไงวะ มีสโมกอยู่นะครับ ไงอ่ะ ศัตรูอาจจะขึ้นฮอไปแล้วเนี่ย อ๋อ คือขึ้นฮอก็ชนะได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องฆ่าศัตรูคนสุดท้ายนะครับ โอ้ อย่างนี้นี่เองครับ ตอนนี้เราก็ชนะเป็นที่1ไปแล้วนะครับ <laughs> ขึ้นฮอคือชนะเลยอ่ะ โอ้โห เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะครับสำหรับแผนที่นี้ ก็เรียกได้ว่า <laughs> สนุกใช้ได้เลยนะ แต่มันค่อนข้างที่จะยากลำบากตรงที่ว่าเราต้องซื้อปืนด้วยการใช้ทองนี่แหละ ซึ่งแบบโอ้โหมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากเหมือนกันนะครับ ในการที่จะเลือกนะครับ ว่าเราต้องการซื้ออะไรเนี่ย เราก็ต้องแบบเข้าหน้าร้านค้าเพื่อกดซื้อนะครับ อันนี้คือความยากลำบากอย่างหนึ่งของแผนที่นี้ แต่มันก็แปลกใหม่ดีนะครับคุณผู้ชม เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะครับ ก็รอดูนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เซิร์ฟ beta ของเกม PUBG Mobile ของเราเนี่ย มันจะมีแผนที่ karakin เข้ามาแล้วหรือเปล่า เพราะว่าผม เห็นมีคนเล่นนะ น่าจะมีแล้วนะครับ น่าจะอัปเดตมา ในเซิร์ฟเวอร์ beta ให้เราได้ทดลองเล่นกันแล้วนะครับสำหรับแผนที่ karakin นะ ก็แสดงว่าเร็วๆนี้นะครับ เราก็จะได้เล่นแล้วนะครับสำหรับแผนที่ karakin ในเกม PUBG Mobile นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม